อันนี้อะไรมา เอ ห้า บี เอ็น สิบสอง มาเนาะ สวยงาม
มันไม่ ยังไม่ทันแกโอเคเจ๊วันนี้ เอ ห้า บี เอ สิบสองเข้ามาเยอะเลย นี่ดูสิสวยมาก
สวยมาก
อันนี้ลูกค้าสั่งแล้วนะคะ จองมีคนจองแล้ว
ของสดใหม่เลยนะคะ วันนี้เข้ามาหล่อๆเลย มีปลาหมึกผ่าแล้วก็มีทาโร่บารสบาร์บีคิวนะคะหนึ่งลังมีห้ากิโลกรัมนะคะ ตัวนี้แล้วก็มีปลาทูหอมเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นปลาทูฟิตทูมันเค็มนะคะ ตัวนี้ ทางร้านจะขายลังละแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้สิบโล แล้วก็มีทูหอมยังก็มีปลาหมึกผ่ามีปลาช่อนทะเลไซส์เล็กกลางใหญ่เหมือนเดิมจ้า อาวนกลับมาที่เดิมนะคะ เป็นปลาเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
เป็นครั้งแรกที่ยกได้สวยมาก
สวยมากเลย
อันนี้ลูกค้าสั่ง
ลูกศิษย์ลูกศิษย์พี่แววแล้วเนี่ย
อันนี้ลูกค้าสั่งห้าโลจะส่งแฟลชนะคะ
ห้าโลส่งแฟลชให้นะคะ เป็น เอ ห้า รุ่นสวยนะคะ เอ สองตัวตาดอกบัวนะคะ ตัวนี้อันนี้เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ สวยมากสวยมาก โอ้ตัวนี้เป็น เอ หก เอ สี่ ตัวแต่ไม่ใช่ตาดอกบัวกองขาวนะคะ เป็นอีกเจ้าหนึ่งมาใหม่เลยนะคะ ตัวนี้เป็น เอ หก แอล พี สวยมากเลย พี่แววมารีวิวหน่อยจ้า โอ้อันนี้มีหนวดมีหัวมีอะไรครบไม่หลุดไม่หลุดด้วยเนาะตัวเสมอกันมากเลยค่ะ เอามาเลยจ้ะโอ้สวยมากเลย อันนี้ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นไซส์ เอ สี่ เอ ห้า เอ หก นะคะ ขอถ่ายรูปหน่อยจ้า สวยมาก สำหรับใครที่สนใจอาหารทะเลแห้งทักแชทมาถามทางร้านได้เลยนะคะ ทางร้านมีบริการจัดส่งและมีบริการเก็บเงินปลายทาง ในกรณีที่ส่งเป็นรถบัสนะคะ ส่งวันนี้ของสั่งวันนี้ของถึงวันนี้เลยนะคะ แต่ว่าต้องโอนเงินมาก่อนส่วนถ้าเป็นบริษัทแฟลชเอ็กเพรสสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะคะ ส่งวันนี้ของถึงพรุ่งนี้จ้า สินค้าอาหารทะเลแห้งนะคะ ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่ทะเลทางร้านบัวทองอยู่ในเขตภาคอีสานก็สามารถจัดส่งให้ได้นะคะ ของสดใหม่แน่นอนรับประกันคุณภาพจ้า
ไม่ได้ขายที่เกี่ยวกับทางโลก
เป็น เอ หก รุ่น แอล พี รุ่นใหม่มาล่าสุดเลยนะคะ ตัวนี้ เอ สี่ ตัวจ้ะ แต่ไม่ใช่ตาดอกบัว ราคาจะถูกกว่านิดหน่อยค่ะ สวยงามมาก